สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ อยู่กับช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ ช่างหนึ่งพามาเที่ยวสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครับ งานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ปีนี้เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ครับ จนถึง สามสิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด ยังมีเวลามาเที่ยวครับ วันนี้ช่างหนึ่งมาประมาณ ห้าโมงกว่าๆครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากมาฝากนะครับ บรรยากาศปีนี้จัดแบบธีมแบบว่าวินเทจหน่อยๆครับ เป็นเหมือนตึกโบราณนะ ตึกไม้อะไรประมาณนั้น ดูสวยงามมากๆครับ บรรยากาศดีมาก ของกินเยอะแยะมากมายครับ จะกินอะไรนะครับ แวะมาได้เลยครับ สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์เย็นนี้ครับ สังเกตว่าไม่มีก้อนเมฆนะ กลางวันร้อนมากครับ แต่ตอนเย็นก็ ร่มละ สบายละ ลมเย็นละ มีฝรั่งฝรั่งนะ มาเดินกันเยอะเลยครับ เนี่ยพ่อค้าแม่ขายก็เตรียม เมนูอร่อยๆ เครื่องดื่มหลากหลายชนิดนะครับ ไว้ให้บริการครับ ทั้งซีฟู้ดสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ก็บอกอยู่นะ สุราษฎร์ฟู้ดแฟร์คืออาหารทะเลก็มีเยอะแยะมากมายครับ หอยนางรมตัวเบ้อเริ่มเทิ่มก็มีนะครับ กุ้งเผาก็มีนะครับ ปลาแบบปลาเผาอะเออ เจ๋งๆเลยอะหอมมากเลยครับ ช่างหนึ่งหิวเลย บรรยากาศค่ำนี้เป็นวันที่สามของงานนะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ครับ เริ่มได้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เออ นี่ยังอีกประมาณ หก วันครับ ก็ ก็คือจัด จัดเต็มๆยาวๆเลยก็เตรียมพุงกันมานะ เออ นี่ครับ ที่โต๊ะที่นั่งเก้าอี้อะไรอย่างเงี้ย มีเยอะนะ รองรับคนที่แบบมาแบบทานมื้อค่ำแบบบรรยากาศดีๆกับริมแม่น้ำตาปีครับ บรรยากาศแบบสไตล์วินเทจสักหน่อยนะ ถ่ายรูปสวยมาก อืม ดูบรรยากาศก่อน บริเวณที่จัดงานก็คือตั้งแต่ศาลพ่อหลักเมืองนั้นยาวไปถึงท่าปลาวาฬนะครับ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ตรงกับวันอาทิตย์เลย ก็มีตลาดเขาเรียกว่าอะไรตลาดน้ำอ่ะที่ท่าปลาวาฬด้วย เดินยาวๆเลยครับ คือช็อปชิมเที่ยวกินดูดื่มบรรยากาศของกินเยอะแยะมากมายนะครับ ก็แวะกันมาได้นะครับที่งานสุราษฎร์ฟู้ดแฟร์ครับ ยี่สิบสองถึงสามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ อืม ยิ่งค่ำยิ่งบรรยากาศยิ่งดีครับ นักดนตรีก็เตรียมพร้อม ปีนี้เอา เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอนุ อนุสาวรีย์ไหม ท่าปลาวา ปลาวาฬน่ะ เป็นอันนี้เลยนะ เป็นเวทีนะ เดี๋ยวจะมีนักร้องค่ำๆครับ มีนักร้อง มีร้องเพลงเพราะๆ กล่อมกล่อมกันนะ นี่ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก ตรงนี้จะเป็นหัวเกาะลำพูนะแบบ บรรยากาศดีมากเลย อืม ดูน้ำสิ เต็มตลิ่งตลอดสุราษฎร์ธานีครับ น้ำไม่เคยแห้ง ตรงจุดนี้จะเป็นมีสวนสาธารณะแบบย่อมๆนะครับ บรรยากาศแบบสบายๆนะครับ นี่ดูสิ วิวหลักล้านจริงๆครับ ริมแม่น้ำตาปีเนี่ย อื้อหือ ดูสิ มันมีแบบคือที่เทศบาลนครครับ คำที่ยื่นออกไปแล้วก็ประชาชนสามารถไปนั่งทานอะไรได้นะครับ และอีกอย่างก็มีมอเตอร์โชว์นะครับ ก็มีรถยนต์นะ มีดาวน้อยผ่อนนานๆกันนะ มอเตอร์ไซค์รับส่วนลดกันแบบเต็มๆจุกๆเลยครับ ทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อมาที่นี่เลยครับ มิน ก็เรียกว่ามินิมอเตอร์โชว์นั่นเองครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับ ออร่า ศูนย์เจ็ด นะ สวยมากๆ แล้วคันใหญ่มากๆ ใหญ่ ผมคิดว่าใหญ่กว่าแคมรี่นะ แล้วมีออร่าแบบตัวเล็กด้วย ออร่ากูดแคท ตาใสๆ วิ่งๆเลยครับ ดาว สามหมื่นเก้าพัน นะ ออกรถผ่อน หกพันแปดร้อย กว่าบาท นี่ อ่า ใครสนใจรถยนต์ไฟฟ้าก็แวะมาชมในงานได้นะครับ ไฮบริดก็มีนะครับ แล้วก็มอเตอร์ไซค์หลากหลายยี่ห้อนะครับ เป็นแบรนด์แบบเท่ๆก็มี Isuzu ก็มานะครับ ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้า นะครับ นี่มอเตอร์ไซค์ Royal ก็มานะครับ โห สุดเท่ไปเลยครับผม มินิมอเตอร์โชว์ครับ นี่ บี วาย ดี นะครับ ตรงนี้เป็นบูธ บี วาย ดี บี วาย ดี Atto สาม เนี่ยมาขายดีอันดับสุดๆเลย แล้วตัวนี้เป็น Dolphin นะครับ อืม เดินกันต่อไป นี่จะกินอะไรล่ะ เตรียมพุงมาอย่างเดียว พวกเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างนี้มี คือแบบเยอะแยะมากมาย อ c เซสซอรี่ พวกโทรศัพท์มือถือ ดิจิตอลอะไรพวกนี้มีหมดนะครับ ก็คือสามารถได้ แล้วโซนนี้ที่ช่างหนึ่งก็เข้ามาเป็นโซนแอร์นะ คือบรรยากาศมันร้อนมาก แอร์ตัวนี้จะเป็นพวก เขาเรียกว่าสินค้าโอท็อประดับแบบ ระดับต้นๆของประเทศเธอเลยนะครับ มาจัดเป็นบูธห้องแอร์นะครับ เข้ามาชมกันได้นะครับ มีแบบเห็นไหม ผ้าไหม ผ้าไทย ผ้าสวย ร้านแบบตัดเย็บแบบมีชื่อทั้งนั้นเลยครับ แล้วก็มีพวกวัดสายตาประกอบแว่นก็มีนะครับ มีอยู่สองบูธนี้ช่างหนึ่งเห็นนะครับ มีเอ่อรองเท้าหนัง มีเอ่อพวกโอท็อป มีเอ่อเยอะแยะมากมายเลย อธิบายไม่ถูกครับ มีการชิมฟรีด้วย แล้วจะมีพวก
นี่คือตัวนี้
อ่า ปลาต้มหวานเห็นไหม แกงไตปลา อื้อหือ ตัวโตมากๆเลยครับ น่ากินมากๆ ขายดิบขายดีกันนะครับ ช่างหนึ่งหลบร้อนด้านนอกเข้าเข้ามาข้างใน ข้างในแบบโซนแอร์นะ เย็นชื่นใจมากๆเลยครับ โอเคครับ ไปอีกมุมนะครับ จุดนี้จะเป็นจุด เอ่อ ห่มพระธาตุนะ อ่า มาสามารถลงชื่อแล้วมาทำบุญกันได้ตรงจุดนี้ครับ อ่า นี่ครับ ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก พี่น้องชาวพุทธที่ศรัทธานะครับ ในองค์พระธาตุก็สามารถมาลงชื่อผ้าห่มธาตุกันนะครับ เป็นงานมงคลใหญ่แล้วมีกิจกรรมตัดผมฟรีด้วยนะ อ่า ที่นี่จังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ ช่างหนึ่งเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับ มาเที่ยวกันนะ มีเวลานะครับ วันนี้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ โอ้ โอเค ยังมีเวลา มาเที่ยวได้เลยครับ เตรียมพร้อมมากันเยอะๆเลยครับ มีของกินบรรยากาศดีๆครับ สุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามได้ครับ ช่อง YouTube Channel Siam Channel by ช่างหนึ่ง